อำลาอาลัยแด่ คุณพ่อตาของพี่ลี่นะครับ พ่อตาของวิศวกรที่สนิทกับผม เป็นวิศวกรที่เก่งมากนะครับ ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านวิศวกรรมโครงสร้างอาคารทุกประเภทนะครับ อาคารใหญ่หรืออาคารเล็กอาคารสูงทำได้หมดนะครับ มีความสามารถเฉพาะทางเยอะมากนะครับ หาได้น้อยมากนะครับ คนที่จะเก่งแบบวิศวกรพี่สหพลนามสกุลประเวศบุรีรมย์นะครับวิศวกรระดับสามัญชื่อเล่นว่าพี่ลี่นะครับ พ่อตาของพี่ลี่ได้จากไปแล้วนะครับ ด้วยวัย 70 กว่านิดๆนะครับ ขอแสดงความอาลัย ขอไว้อาลัย และก็ขอเชิดชูพี่ลี่นะครับ ที่ดูแลพ่อตาอย่างดีนะครับ เสมือนเป็นพ่อแท้ๆตัวเองนะ อยากทานอะไรพี่ลี่ก็หาให้ทาน อยากได้นั่นได้นี่ก็หาให้หมด พาไปเที่ยวนู่นพาไปเที่ยวนี่ดูแลทุกอย่างครับ ดีเสมือนพ่อคนหนึ่งซึ่งแกเป็นวิศวกรที่เก่งและก็กตัญญูมากครับกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ตัวเอง แล้วก็พ่อแม่ภรรยา แล้วก็ดูแลลูกได้ดีนะ ดูแลภรรยาทุกคนนะ ดูแลภรรยาได้ดีมาก เพราะอย่างนั้นเนี่ย ด้วยความดีของแกเนี่ยได้ตอบแทนให้แกได้มีชีวิตที่ดี มีอาชีพวิศวกรที่ทำงานอย่างมีเกียรติสง่าผ่าเผย แล้วก็เคลียร์งานทุกโครงสร้างได้หมดนะครับ งานยากๆก็บอกมาเถอะนะครับผมสามารถทำได้หมด ขอไว้อาลัยแด่พ่อตาของพี่ลี่นะครับ ขอให้พ่อตาของพี่ลี่นั้น จงไปสู่สัมปรายภพจงไปสู่สวงสวรรค์สู่สุคติในภพภูมิที่คุณพ่อตาของพี่ลี่ได้สร้างสมบุญบารมีไว้ ขอไปภพภูมิที่ดี แล้วก็อย่าเป็นห่วงลูกหลานเลยครับ พี่ลี่ซึ่งเป็นลูกเขยเนี่ยแกเป็นคนดีมากจะดูแลภรรยาของคุณพ่ออย่างดีต่อไป ขอให้คุณพ่อจากไปอย่างสงบ และตัวผมเองนายสุพร จันนวลเป็นเพื่อนสนิทของพี่ลี่นี้จะหมั่นอุทิศทำบุญกุศลไปให้ตามวาระและโอกาสที่เอื้ออำนวยนะครับ ขอไว้อาลัยแด่คุณตาพ่อพี่ลี่ครับผมขอดวงวิญญาณของคุณพ่อตาพี่ลี่ไปสู่สุคติสัมปรายภพ
พี่นอมสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่เอ
เสียใจด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ไม่ไปใช่ไหม
เดินทางปลอดภัยนะคะค่ะพรุ่งค่ะ
ดูหมาด้วยนะเดี๋ยวหมากัดกัน
พรุ่งนี้ไปค่ะพี่ค่ะ
โอเค
เดินทางปลอดภัยนะคะ